สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับสรุปกองทุนรวมหุ้นจีนนะคะ อี พี ที่ สิบเอ็ด uchina ค่ะ กองทุนเปิด United All China Equity Fund มาดูกันที่ภาพ ทรี ดี Diagram ของ finnomina นะคะ พื้นที่สีน้ำเงินยิ่งมากเท่ากับยิ่งดี กองนี้ก็กลางๆนะคะ ไม่น้อยเกินไปมาก แต่ก็ไม่เยอะเท่าไหร่ สำหรับผลตอบแทนย้อนหลังนะคะ มีย้อนหลังมากสุดที่ หนึ่ง ปี บวกถึง สามสิบเก้าจุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ปีนี้ก็ดีเลย พอย้อนมา หก เดือนเนี่ย อยู่ที่บวก ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ก็ยังดีเหมือนกันค่ะ และ สาม เดือนย้อนหลังก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีอยู่บวก สิบเจ็ดจุดหกสองเปอร์เซ็นต์ โอเค ไปดูต่อกันที่ข้อมูลกองทุนนะคะ กองนี้ค่าความเสี่ยงอยู่ที่ระดับ หก เช่นเคย เป็นกองทุนรวมตราสารทุนนะคะ มี feeder fund คือ ยู บี เอส Equity เอส ไอ ซี เอ วี All China นโยบายค่าเงินนะคะ กองนี้ก็ขึ้นอยู่กับดุลพินิจของผู้จัดการกองทุนนะคะ และกองนี้ไม่จ่ายปันผลเนาะ ค่าธรรมเนียมการขายเนี่ยเก็บจริงอยู่ที่ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นค่ะ ค่าธรรมเนียมรับซื้อคืนเนี่ยยังไม่เก็บนะคะ เขายกเว้นเอาไว้ ส่วนค่าใช้จ่ายกองทุนรวมนะคะ เก็บจริงอยู่ที่ หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์ ต่อปี สำหรับการลงทุนครั้งแรกนะคะ และครั้งต่อไปเนี่ยขั้นต่ำก็ไม่มีนะคะ อยู่ที่ หนึ่ง บาทก็ซื้อได้แล้ว วันจดทะเบียนกองทุน ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ปี หกสอง นี้เองไม่นานนะคะ มูลค่าทรัพย์สินอยู่ที่ประมาณ สี่พันห้าร้อย ล้านบาท ถือว่าเป็นกองที่ค่อนข้างใหญ่เลยทีเดียวนะคะ ไปต่อกันที่หนังสือชี้ชวนนะคะ ข้อมูลอัปเดตเมื่อวันที่ สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี่เอง กองทุนเปิด United All China Equity Fund นะคะ เป็นหน่วยลงทุนชนิดเพื่อผู้ลงทุนทั่วไป เป็นกองทุนรวมตราสารทุนประเภท Feeder Fund นะคะ ที่เน้นลงทุนแบบมีความเสี่ยงต่างประเทศจาก ยู โอ บี คุณกำลังจะลงทุนอะไร กองนี้นะคะ ลงทุนในกองทุนรวมต่างประเทศอีกทีหนึ่งที่ชื่อว่า ยู บี เอส Equity เอส ไอ ซี เอ วี All China ซึ่งเขาจัดตั้งและบริหารจัดการโดย ยู บี เอส Fund Manager ค่ะ ที่ลักเซมเบิร์ก โดยนโยบายการลงทุนนะคะ ของกองทุนนี้เนี่ย มีนโยบายลงทุนในหุ้น และทรัพย์สินอื่นที่เกี่ยวข้องกับตราสารทุนที่ออกโดยบริษัทที่จัดตั้งในประเทศจีน หรือบริษัทอื่นก็ได้ แต่ต้องมีความสัมพันธ์กับประเทศจีนนะคะ และกลยุทธ์ในการบริหารกองทุนเนี่ย หนึ่งเลยกองทุน uchina กองนี้นะคะ เขามุ่งหวังให้ผลการดำเนินงานเนี่ยเคลื่อนไหวไปตามไปตามกองทุนหลัก ส่วนกองทุนหลักนะคะ เขาก็มีกลยุทธ์การบริหารแบบเชิงรุก แล้วกองทุนนี้เหมาะกับใครบ้างนะคะ หนึ่ง ต้องเป็นผู้ลงทุนที่สามารถรับความผันผวนได้ สอง ผู้ลงทุนที่สามารถลงทุนในระยะกลางถึงระยะยาวได้นะคะ และ สาม เป็นผู้ลงทุนที่มุ่งหวังผลตอบแทนที่ดีจากกองทุนรวมต่างประเทศนั่นเอง และกองนี้นะคะก็ไม่เหมาะกับผู้ลงทุนที่เน้นจะได้รับผลตอบแทนเป็นเงินที่จำนวนที่แน่นอน หรืออยากให้เงินต้นยังคงอยู่นะคะ ก็ไม่เหมาะ ภาพนี้เป็นแผนภาพแสดงตำแหน่งความเสี่ยงของกองทุนรวมนะคะ อย่างกองทุนนี้เนี่ยความเสี่ยงอยู่ที่ระดับ หก นั่นเอง ค่อนข้างไปทางสูงนะคะ เพราะเป็นกองต่างประเทศเนาะ ส่วนด้านล่างค่ะจะเป็นปัจจัยความเสี่ยงที่สำคัญสำคัญนะคะ อันดับแรกเลยคือความผันผวนของผลการดำเนินงาน อย่างกองนี้เนี่ย ความผันผวนอยู่ที่ระดับ สิบห้าถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ค่อนไปทางสูงเช่นกันนะคะ ถัดมาเป็นการลงทุนกระจุกตัวในผู้ออกตราสารรวมนะคะ ก็อยู่ในระดับต่ำ คือน้อยกว่าหรือเท่ากับ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ถัดมาเป็นการลงทุนกระจุกตัวในหมวดอุตสาหกรรมค่ะ กองนี้อยู่ที่ ยี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็ ระดับกลางๆมาทางต่ำหน่อยไม่มาก ยังไม่ถึงครึ่งค่ะ ประมาณครึ่งนึงเต็มที่ส่วนการกระจุกตัวรวมในประเทศนะคะ ก็สูงสุดเลย แปดสิบ หรือมากกว่า เพราะอยู่แต่ในประเทศจีนเนาะ และสุดท้ายค่ะ ความเสี่ยงจากการเปลี่ยนแปลงของอัตราแลกเปลี่ยนนะคะ การป้องกันความเสี่ยงอย่างกองนี้จะขึ้นอยู่กับดุลพินิจของผู้จัดการกองทุนรวมค่ะ สำหรับหน้านี้นะคะ จะเป็นสัดส่วนของประเภททรัพย์สินที่ลงทุนอย่างกองนี้นะคะ จะมีแค่สองส่วนค่ะ ส่วนที่เยอะนะคะ เก้าสิบหกจุดศูนย์สามเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะลงทุนในหน่วยลงทุนต่างประเทศ ก็คือในกองทุนรวมนะคะ ที่เป็นกองหลัก และก็ที่เหลือ สามจุดเก้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ จะเป็นในส่วนของอื่นๆค่ะ ส่วนภาพด้านขวานะคะ ก็จะเป็นสัดส่วนในการลงทุนในหมวดอุตสาหกรรมต่างๆค่ะ อย่างกองนี้ก็มีหลายหมวดเลยค่อนข้างจะครบครันเลยนะคะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ ก็จะมี Consumer ค่ะ มี Communication Service มี Real Estate Material นะคะ มี Financial การเงิน มี Healthcare Information Technology นะคะ Industrial แล้วก็กองนี้มี Cash มีเงินสดเยอะพอสมควรค่ะ สำหรับชื่อทรัพย์สินนะคะ ชื่อทรัพย์หรือการลงทุนสูงสุด ห้า อันดับแรกนะคะ กองนี้ก็ tal Education Group นะคะ มี Tencent Alibaba moutai และ Ping An Insurance ค่ะ หน้านี้จะเป็นข้อมูลณวันที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ สำหรับผลการดำเนินงานค่ะ จะมี สอง ปีคือ สองห้าหกสอง และปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ มาดูกันที่ปี หกสอง ค่ะ ปีนี้ผลการดำเนินงานดีมากเลยเป็นปีแรกนะคะ คือสูงมากกว่าค่า benchmark เยอะเลย แล้วก็พอมาปี หกสาม เนี่ย ถือว่ายังได้กำไรอยู่ยังไม่ขาดทุน แต่ก็ต่ำกว่าค่า benchmark เล็กน้อยนะคะ สำหรับกองนี้เนี่ย เคยขาดทุนสูงสุดอยู่ที่ลบ สิบแปดจุดสามหกเปอร์เซ็นต์ โดยประมาณนะคะ โอเค และนี่ก็คือกองทุนรวม uchina ค่ะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สอง Money Share สวัสดีค่ะ